อ่าครับ สวัสดีครับ เอ่อวันนี้นาคำน้อยแทรคเตอร์นะครับ มีสินค้าใหม่เข้ามานำเสนอ เป็นตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ปี หกสิบ รถไล่นะครับ ไล่แท้เลย ดูนะครับ คานล่างสวยแวบเลย ครับ อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ นะกระโปรงเงาวับเลย ไม่ได้ขัดนะครับ อันนี้สีเดิม ดูสีเครื่องนะครับ นี่สีเครื่องสีเดิมนะครับ นะคลัตช์ยังไม่ตัดท่อนนะครับ ยังไม่ได้แตะอะไรเลย รถไล่แท้นะครับ สวยกิ๊บเลย นะครับ สภาพสวยกิ๊บเลย ดูนะครับ ข้างหลังถลอกปอกเปิกน้อยมาก นะฮะ หลังคาไม่แตกนะครับ สวยงามเลย นะสีกระทะล้อแดงปั๊ด นะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ รถคันนี้ใช้น้อยมาก นะครับผานเป็นผาน สองสองสี่ เอฟ นะครับ เออซีลท้ายนี่ยังไม่มีแกะสักตัวนะครับ นะท้ายไม่เปิดนะครับ ท้ายไม่เปิดนะครับ ฝาไฮไม่เปิดนะครับ มาร์กจุดเดิมทุกจุด ซีลยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ซีลไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สีเดิมสวยมากนะครับ สีเดิมนะครับ เดิมๆเลย นะฮะฟืนไฟครบนะครับ สวยกิ๊บเลย นะ สวยทั้งคันนะครับ ใบผานนี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นผานสี่สอง ซี เอฟ นะครับผานเปลี่ยนให้ใหม่ นะฮะ ผานนี่จะมีตำหนินะครับ มีเชื่อม นะฮะน่าจะเจอตอหรือเจอหินมานะครับ มีเชื่อมสองเนี่ยนะครับ ที่อื่นก็โอเค ลูกปืนแน่นนะครับ นะครับ สวยวับเลย นะฮะยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ รถไล่ใช้น้อยนะครับ ไม้แปดร้อยกว่าชั่วโมง นะฮะ ไม้แท้ไม้เดิมมาเลย นะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพันบาท รอเล่มทะเบียนนะครับ จากศูนย์คูโบต้า นะครับ นาคำน้อยแทรคเตอร์อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สี่ แปด เจ็ด เจ็ด นะครับ รถสภาพ สวยมากนะครับ เกรด เอ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ